โอเค
นะสวัสดีพี่ช่อสวัสดีป้าจอม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืม
ไม่วันนี้ชอบประเด็นมากเลยที่เราเอาเรื่องอ่าสภากาชาดขึ้นมาคุยกันน่ะเนาะอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่อาจจะหลายคนอาจจะลืมมองไปนะพี่ช่อนะคะ
เออ เออ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการก่อร่างสร้างระบอบเลย
ก็ ใช่ นะคะแล้วประเด็นที่ป๋าจอมพูดวันนี้ดีมากสำคัญมากขอบคุณมากสำหรับข้อมูล
อืม
ผมพูดมาหลายปีแล้วโดนสภากาชาดมันเอาไปเสียบเดียวๆในเพจศูนย์บริการเลือดสภากาชาดไทยมารอบหนึ่งแล้วเนี่ย
ทีนี้ เออสุดยอดมากเลยอ่ะ คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่นะอย่างที่ป๋าจอมพูดเนี่ยเรื่องว่าโอเคคือมันคุมเลือดทั้งหมดนะนะของประเทศนี้นะ
ฮะ
อืม
มันมันเป็นระบอบที่อยู่บนกองเลือดจริงๆเลยโอ้โหแม้แต่เลือดที่มันเอาไปจากการที่แบบนะ บริจาคเลือดก็เป็นของมันอีกนะคะมันสูบกินเลือดเนื้อนี่มันไม่ใช่แค่สำนวนภาษานะคะมันเป็นเรื่องจริงเป็นของจริงเป็นรูปธรรม
<laughs> กินเรื่องกินเออเออ
<laughs> สูบเลือดสูบเนื้อ
ทีนี้พี่จะมาเสริมประเด็นนี้พี่ช่อในฐานะที่ว่าบางทีพี่น้องบางส่วนที่เพิ่งเอ่อเข้ามาสนใจการเมืองอ่ะอาจจะ
ครับ
ลืมไปก็ได้ว่าบทบาทของสภากาชาดไทยเกี่ยวกับการสังหารประชาชนนะมันมีมาตั้งแต่ปีห้าสองอ่ะจำได้ไหม
ครับ
อืม
ปีปีห้าสองอ่ะที่มีทหารอ่ะที่มีภาพที่สื่อต่างประเทศเขาเขาถ่ายได้อ่ะ ที่ทหารถือปืนแล้วก็ติดตากาชาดนะจำได้ไหม
อืม อ่
อื
นั่นคือรูป
ม
าใช่ใช่ใช่
นั่นคือรูปปีห้าสองนะ
อืมอืม
ครับ
นั่นคือรูปปีห้าสองนะคะ ทีนี้จะมาพูดว่าภาพนั้นแต่ว่ามันไม่มีใครทำอะไรได้เลยนะตอนนั้นเนี่ยนะ
ครับ
แล้วแล้วเราก็ยังไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงด้วยซ้ำแต่ว่าจะมาเล่าเสริมเรื่องของบทบาทของสภากาชาดในปีห้าสามนะคะหลายเรื่องมากนะคะเรื่องที่หนึ่งก็คือ คือคือหวานเนี่ยนะพี่ช่อได้ไปที่กาชาดสากลด้วยตัวเองนะคะในช่วงที่พี่น้องชุมนุมอยู่ยังไม่ถึงวันที่สิบเก้าพฤษภาน่ะนะคะ
ครับ
จำไม่ได้วันที่หรอกไม่แน่ใจว่าเสแดงโดนยิงหรือยัง แต่หวานกับอาจารย์ตุ้มเนี่ยได้ไปที่สภากาชาดสากล
ครับ
น่าจะอยู่ที่แถวแถวสาทรเนี่ยนะ
ครับ
โดยที่เราเนี่ยเข้าไปพยายามที่จะพูดคุยกับเขาว่าขอให้เข้าไปช่วยเหลือพี่น้องด้วยนะคะเอ่อจะต้องมีการสูญเสียชีวิตจะต้องมีการทำร้ายบาดเจ็บกันอีกมากมายอยากให้กาชาดเนี่ยเข้าไป
อืม
เอ่อในด้านมนุษยธรรม ซึ่ง เอ่อเราก็ได้เรียนรู้หลายอย่างหนึ่งก็คือเขาก็บอกว่าเขาทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะว่าอยู่ที่รัฐบาลเมื่อรัฐบาลไม่ได้ไฟเขียวให้เขาเข้าไปในพื้นที่เขาเข้าไม่ได้นะคะ
ใช่ใช่
แล้ว กาชาดเนี่ยเราก็เลยพูดเราก็เลยถือโอกาสนั้นนะคุยกับเขาว่าทำไมกาชาดสากลน่ะไม่จัดการกับสภากาชาดไทยซึ่งได้ทำละเมิดน่ะโดยการใช้ตราสัญลักษณ์กาชาดอย่างผิดนะคือให้ทหารแล้วถือปืนน่ะกาชาดมันก็จะต้องไปอยู่ในเต็นท์พยาบาลใช่ป่ะ
ใช่
คือเป็นทหารกาชาดน่ะได้แต่คุณต้องอยู่ในเต็นท์พยาบาลเต็นท์แพทย์สิทำไมคุณมาถือปืนน่ะใช่ป่ะ
อืม
แล้วก็มาไล่ยิงประชาชนน่ะเขาบอกว่าคุณเข้าใจผิดแล้วสภากาชาดไทยไม่ได้อยู่ภายใต้กาชาดสากลนี่เป็นความรู้ใหม่พี่ช่อ
อ๋อเหรอเหรอ
จริง ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกาชาดสากลแล้วก็ประเด็นที่ป๋าจอมพูดเรื่องว่ามันเป็นเหมือนอนุมูลอิสระนะ
เออ
คือมันทำตัวเหมือนเอกชนแต่จริงๆอ่ะมันเป็นองค์กรตามรัฐธรรมนูญนะป๋าจอมใช่ไหม
ฮะ
มันเป็นองค์กรที่เป็นหนึ่งในองค์กรตามรัฐธรรมนูญคือมันเป็นอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับพวกองค์กรอิสระอ่ะ
อ่าก็ก็คือไม่ไม่ได้อยู่ภายใต้การตรวจสอบของระบบของรัฐ
นะคะ ใช่แต่มันได้เงินอุดหนุนจาก
จากรัฐเป็น
จากภาษีประชาชนแน่นอน เป็นน่าจะเป็นพันล้านนะเป็นพันล้านแน่นอน
เป็นแสนล้านครับ
ฮะ
เป็นแสนล้าน
ไม่น่าถึง ไม่น่าถึงถึงหรอ
แค่แค่ศูนย์หน่วยบริการเลือดพวกนี้ก็สองหมื่นสามหมื่นล้านแล้ว
เออก็ลองไปตรวจสอบกันดูนะคะแต่มันเป็นชื่ออยู่ในในตามรัฐธรรมนูญองค์กรตามรัฐธรรมนูญแน่นอนนะ ทีนี้คือเราก็เลยบอกว่าอ้าวมันเป็นอย่างนั้นเหรอเราไม่เคยรู้เลยเขาบอกว่า ก็คุณไปดูชื่อประธานน่ะของสภากาชาดน่ะ มันก็ทำให้องค์กรกาชาดสากลน่ะไม่ใช่เขาไม่รับรู้ปัญหาในประเทศไทยนะแต่เขาทำอะไรไม่ได้ เพราะมันคือกษัตริย์ไปนั่งเป็นเป็นเจ้าของอยู่อ่ะใช่ปะล่ะ
อืม
นี่เขาพูดอย่างนี้เลยนะคะแล้วเหตุการณ์ต่อมาที่มันเลวร้ายที่สุดน่ะก็คือจำได้ไหมว่าในการชุมนุมอ่ะไอ้พวกสื่อมันก็
อืม
วิพากษ์วิจารณ์นปชว่า เออมันมีเด็กผู้หญิงมีคนผู้สูงอายุอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในที่ชุมนุมอ่ะซึ่งอันตรายแล้วก็ไม่ไม่สมควรน่ะควรจะมีควรจะมีสร้างที่สถานที่สำหรับที่จะให้มีที่ปลอดภัยอ่ะแล้วก็ไปเลยไปตั้งที่วัดปทุมไงผู้
อ้า
เขตอภัยทาน
ที่
ว
ชอบประจอมจำได้ไหม
ฮะ
จ้าจำได้
เออมันก็เลยเกิดการตั้งเต็นท์ที่วัดปทุมอ่ะเพื่อจะคือจำไม่ได้ว่าอันนี้เป็นเป็นพวก เอ็น จี โอ มาเรียกร้องอะไรเรื่องสิทธิเด็กอะไรทุกอย่าง
โคทมอาริยาตั้งเขตอภัยทานเสนอตั้งเขตอภัยทานที่วัดปทุม
เอ อ ใช่ใช่ใช่นั่นแหละ แล้วเหตุการณ์ก็คือว่าตรงนั้นน่ะสภากาชาดสากลน่ะเขาเนี่ยนะคะก็ได้พยายามเข้าไปตรงนั้นด้วยนะคะเพื่อที่จะเข้าไปใกล้ในที่พื้นที่ชุมนุมมากที่สุดแต่ก่อนที่จะมีการยิงเข้าไปในวัดปทุมอ่ะ เขาได้ถูกกันออกไปแล้วบอกว่าสภากาชาดไทยนี่เขาบอกด้วยตัวเองทางโทรศัพท์นะนี่บอกยืนยันนะ
ครับ
เจ้าหน้าที่ซึ่งไม่ใช่เป็นผู้อำนวยการใหญ่เพราะ center เขาอยู่ที่พนมเปญ เขาที่โทรเข้ามาบอกว่าต้องขอโทษด้วยนะเราช่วยต่อไปไม่ได้แล้วเราได้ถูกสภากาชาดไทยอ่ะเข้ามา เข้ามาแทนที่แล้วเขาบอกว่าให้เราออกนะคะให้ทางกาชาดสากลออกไป
อืม
เพราะกาชาดไทยอ่ะจะดูแลตรงนั้นเองแล้วหลังจากนั้นเราก็โดนยิงเข้าไปในวัดปทุมไง
อ๋อ
อื
ไล่กาชาดสากลออกโอ้
ม
ใช่ อันนี้เรื่องจริงนะคะ
ครับ
ที่เราได้สัมผัสด้วยตัวเองนะ ว่าความแบบวุ่นมั่วมั่วมั่วตอนนั้นคือเรียกว่ากาชาดสากลเขารับรู้ปัญหา แต่เขาไม่สามารถที่จะเข้าไปมีส่วน เพื่อที่ไม่ให้เกิดการทำร้ายประชาชนได้เลยเขาอยากจะเข้าแต่เขาทำเข้าไม่ได้ไง
เออ
เพราะคนที่เข้ามากันแล้วอย่าลืมว่าบทบาทของสภากาชาดไทย ก็คือสิรินธร
อืม
ที่ตอนนั้นน่ะสังฆราช วัดบวรน่ะอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬา
อ๋อมุกนี่แสบมาก
สั่งย้ายโอ้โห
มุกนี่แสบมากอีทางอืม
พวกนี้โคตรแสบ
จำได้ไหมแม้แต่เสแดงอ่ะโดนยิงอ่ะ แกยังมีสติอยู่แกบอกให้อย่ามาส่งอย่าส่งให้ข้ามฝั่งแกโดนยิงที่หน้าโรงพยาบาลถูกไหม
อืม
อยู่ในถนนตรงข้ามกับโรงพยาบาล
อย่าส่งไปโรงพยาบาลนี้เออ
ไม่ให้เข้าโรงพยาบาลกาชาดไอโรงพยาบาลจุฬานะคะ
อืม
แล้วแล้วก็อยากจะบอกพี่น้องหลายคนไม่รู้ว่าคำว่าโรงพยาบาลจุฬาแต่มันไม่ใช่เป็นของจุฬานะคะ
อืม
มันเป็นของสภากาชาดไทยแล้วคุณเคยสงสัยไหมว่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีคณะแพทย์มีคณะพยาบาล มีคณะต่างๆเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์สุขภาพแต่ไม่มีโรงพยาบาลแล้วใหญ่ขนาดนี้แล้วรวยขนาดนี้แต่ไม่มีโรงพยาบาลถูกไหม
อืม อืม
ขอนแก่นมีโรงพยาบาลไหมคะ
เออโรงพยาบาลขอนแก่น
ใช่ไหม เมื่อไหร่มีมหาวิทยาลัยการแพทย์มี medical school อ่ะคุณต้องมีมหาวิทยาลัยไม่งั้นแพทย์จะไปฝึกงานที่ไหน จะทำ
อืม
เออ
วิจัยที่ไหน ใช่ไหม
ครับ
ทำไมไม่มีโรงพยาบาลอันนี้พี่เนี่ยในฐานะที่เคยอยู่ในสภาคณาจารย์ของจุฬา
ครับ
ก็ได้รับฟังเรื่องราวมาจากพวกเอ่อพวกอาจารย์พี่ๆว่า สู้กันมาโดยตลอดเพื่อที่จะทำเพื่อที่จะให้จุฬาลงกรณ์มีมหาวิทยาลัยแต่สู้ไม่ไหว เพราะสภากาชาดน่ะมันต้องเอาหมอจากคณะแพทย์จุฬาฮะไปอยู่ที่สภากาชาดไง
เออไม่ไม่ให้จุฬามีมีโรงพยาบาลของตัวเอง
ใช้ฟรีไง ใช่ไม่ไม่งั้นจะเอาหมอมาจากไหนใช่ปะล่ะ คือใช้หมอฟรีไง
จากภาษีราษฎร
แล้วก็ทำให้ที่เนี่ยค่ะนะคะแต่สภาทีนี้มันมามันเริ่มมันเกิดเกิดคอนฟ lict กันตอนไหนรู้ไหมคะ
ตอนไหนครับ
คือคือตอนที่ว่าคณะคือจุฬาเริ่มที่จะมีคณะพยาบาลเนี่ย
อ่าฮะ
แล้วสภากาชาดเขามีวิทยาลัยพยาบาลของเขาเอง
อ่าฮะปิยกรุณป่ะไม่ใช่
เขามีสภาเขามีวิทยาลัยพยาบาลของเขาเองแต่
ครับ
คณะพยาบาลของจุฬาไม่มีที่ฝึกงาน เพราะว่าเขาก็
อ๋อ
เพราะว่าไม่สามารถจะตั้งโรงพยาบาลได้แล้วรวยขนาดนี้แต่ตั้งโรงพยาบาลไม่ได้
เอ้า เอ้าแล้วเราไปฝึกงานที่ไหนกันล่ะ
หลาย ก็นั่นแหละค่ะก็ต้องกระเสือกกระสนอะไรกันไปก็คือมันมันก็จะวุ่นวายแบบ มันมันจะมีแต่ปัญหามากมายอ่ะแล้วปัญหาที่แก้ง่ายๆคือมหาวิทยาลัยที่ใหญ่ขนาดนี้มันควรจะตั้งโรงพยาบาลของตัวเองไงใช่ไหม
อืม เออจะต้องไป
แล้วหลายๆคนคิดว่าการเป็นบุคลากรจุฬาก็คือได้รักษาที่จุฬาที่โรงพยาบาลจุฬาซึ่งมันไม่ใช่
อาศัย
ได้แต่อภิสิทธิ์ชนคุณต้องเป็นระดับอาจารย์ระดับอภิสิทธิ์ชนน่ะคุณถึงจะได้เข้าไปรักษาในโรงพยาบาลจุฬา
โอ
เพราะมันเป็น
้
อืม
มันเป็นโรงพยาบาลอภิสิทธิ์ชนนะมันไม่ใช่โรงพยาบาลชื่อทำให้คนสับสนชื่อนึกว่าคนนึกว่ามันเป็นโรงพยาบาลของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยไม่ใช่ นะคะ
อืม
คือสภาพทุกอย่างที่เล่ามามันหลายๆอย่างรวมๆกันอยากจะบอกพี่น้องว่าเราต้องเอาคืนมานะคะเราจะให้เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆไม่ได้คือคนที่เป็นประธานน่ะต่อให้ตอนที่สิริกิติ์น่ะ เอ่อไม่ไม่มี conscious แล้วไม่ conscious แล้วเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือ อ่าไม่มีสติแล้วใช่ไหมเขาไม่มีสติมานานแล้วนะใช่ไหมน่าจะปีอะไรนะป่าจอมที่เขาที่เขาที่เขาเกิดปัญหา
อืม ที่สโตรกอะสโตรกประมาณปีเท่าไหร่นะประมาณ
เออ
จำไม่ได้
หลังการสังหารประชาชนหลังปีห้าสามนั่นแหละ
เออเออ
อืม
นั่นแหละที่พี่น้องรู้สึกว่ากรรมมันติดจรวดน่ะนะคะที่พี่น้องรู้สึกอย่างนี้นะสมัยก่อนเราจะพูดกันน่ะ
อืม อืม
นะคะเพราะว่าเพราะว่าสิริกิติ์นะก็คือก็คือล้มไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแต่ชื่อของสิริกิติ์ก็จะเป็นประธานเข้าใจว่าใช้คำว่า
อืม
อุปนายิกาไหม
สภาประธานนายิกาอะไรอย่างนี้ว่าบคแตกของมันนะนะ
อ่า
สรรที่จะไป <laughs> ประดิษฐ์คำมาแต่ว่าคนที่เป็นเลขามาตลอดก็คือสิรินธรซึ่งก็คือจริงๆสิรินธรก็คือเป็นเป็นคนเป็นประธานเองนั่นแหละโดยนิตินัยไอ้โดยพฤตินัยนั่นแหละก็ทำคุมเองนั่นแหละก็คุมต่อจากแม่แหละนะคะ
อืม อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วยังไงมันเป็นมรดกตกทอดของไอ้พวกนี้กันเหรอถูกไหม
อืม
คือไอ้อย่างที่ป๋าจอมพูดประเด็นเรื่องเลือดเรื่องศูนย์โลหิตแห่งชาติอะไรต่างๆเหล่านี้มันควรจะอยู่ในเป็นของประชาชนนะมันไม่ควรเป็นของไอ้พวกครอบครัวตระกูลนี้ใช่ไหมที่มันจะมาจับจองแล้วมันเอาไว้ยึดที่จะคุมกุมไอ้
ชนะทุกศึกสงครามครับถ้าคุมคลังเลือดของประเทศได้ทั้งที่ตัวเองไม่ใช่รัฐ
อืม อืม
<laughs> เป็น เป็นเอกชน
ประเด็นที่ป๋าจอมพูดแบบ พี่เออพี่เห็นภาพเลยคือพอคุมเลือดได้คุณก็คุมหมอทั้งหมดได้เราชอบไปคิดแต่เรื่องไอ้พอสวไงจำได้ไหม
อ่า
ว่าแพทย์อาสาอะไรต่างๆคือเหมือนกับว่าเขายึดโยงเอาไว้กับพวกหมอต่างๆเนี่ยด้วย ด้วยเรื่องเกี่ยวกับเอ่อการเป็นจิตอาสาเป็นอะไรแบบจิตวิญญาณอะไรแบบนี้คือจริงๆมันไม่ใช่แค่นั้นมันไม่ใช่แค่นั้น
อืม
คือพอระบบเลือดระบบอวัยวะที่พูดกันมาเนี่ยโอ้โหพี่เห็นภาพบอกว่าเออใช่นะคะพวกเราต้องและนี่เป็นเรื่องผลประโยชน์ของพวกเราประชาชนโดยตรงตราบใดที่มันยังอยู่ภายใต้การเมืองของกษัตริย์น่ะมันก็จะถูกใช่ไหมคะมันก็ถูกใช้เป็นเครื่องมือตามอำเภอใจของเขา นะคะแล้วจำได้ไหมว่ามันในยุคเราอ่ะมันมีมันมีเรื่องศพทารกก็จำได้แบบพี่ช่อ
อ่า
อ่าวัด
สเต็มเซลล์
ไอ้สงไอ้เรื่องสเต็มเซลล์
เออวัดไผ่รวกไหม
เรื่องการวิจัยสเต็มเซลล์นะคะ
อืม
ความจริงอ่ะเราไม่ไม่โดยส่วนตัวน่ะไม่รู้
หนีคนไข้ไปไล่อีปูใช่ไหม
อ่า
ใช่นะคะคือแล้วก็เรื่องสามสิบบาทด้วยรักษาทุกโรคอะไรทั้งหลายแหละเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าทำไมหมอ
เอามันเลยเกลียดไงเพราะว่า เนี่ยแหละมันไปต
เออั
ดวงจรหาแดกของพวกค้าเลือดไง
ทั้งหมดเลย มันโยงใยกันไปหมดนะคะแล้วตราบใดที่เราเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองของประเทศนี้ให้มันมาเป็นอำนาจเป็นของประชาชนโดยแท้จริงเนี่ย แม้แต่เรื่องแบบนี้ซึ่งเรามองข้ามประชาชนจำนวนมากพี่เชื่อเลยว่ามองข้ามเรื่องเหล่านี้ในชีวิตประจำวันของเรา นะว่ามันมันไปเกี่ยวข้องกับระบอบกษัตริย์ยังไงโยงไม่ถึงไงวันนี้ป๋าจอมพูดเนี่ยเห็นชัดมากๆแล้วที่เราในส่วนของที่เราเคยร่วมในขบวนการคนเสื้อแดงอ่ะเราได้สัมผัส
อืม
เราได้เผชิญกับ
ความเลวร้ายโหดร้ายมาด้วยตัวเองไง
ความ เออความอำมหิตความอำมหิตของกษัตริย์ด้วยตัวเราเองในฐานะของไอ้อุปนายิกาสภากาชาดนี่แหละ
เอออยู่มาสั่งย้ายสังฆราชเออเอา
มันลงมือเอง เออ
ให้เสื้อแดงกลายเป็นก่อการร้ายใช่ไหมว่า
มันลงมือด้วยตัวเองอะนะคะ แล้วคิดดูว่าเราโดนเราอยู่ตรงหน้าหน้าโรงพยาบาลมันไม่มีมนุษยธรรมอะไรจากโรงพยาบาลนั้นถูกไหม
อืม
นอกจากไม่มีมนุษยธรรมแล้วยังให้ทหารขึ้นไปประจำการส่องลงมาอีก
เราตายกันอยู่ต่อหน้า
อืม
เออ
ใช่ นะคะพอกับโรงแรมดุสิตธานีของสุภจีอะ
อ่า
เออ เออเออ
นะคะทั้งหมดนั้นน่ะนะเราต้องไม่ลืม วันนี้ขอทิ้งท้ายนิดหนึ่ง
ครับผม
ครับ
ทิ้งท้ายนิดหนึ่งพี่ช่อ
อืม
กรณีหัวหน้าพรรคคนใหม่ของเพื่อไทย ไปสีโรราบยืนกุมเป้า
กับ
มอบดอกไม้ให้สนธิลิ้มทองกุล
เออ
ไม่ใช่เรื่องว่าเราเนี่ยจะลืมประวัติศาสตร์ไม่ได้แต่ถามว่าสนธิลิ้มทองกุลเป็นสื่อเหรอ เป็นแค่สื่อเหรอ
อืม
สำนักพิมพ์ผู้จัดการเป็นสื่อแต่สนธิลิ้มทองกุลเป็นใคร เขาเป็นแกนนำที่หลอกลวงประชาชน
อืม
มาเข้าร่วมสร้างความชอบธรรมให้เกิดการรัฐประหาร
อืม
สนธิลิ้มทองกุล ประกาศนัดชุมนุมถ้าพี่จำไม่ผิดประจอม
ยี่สิบ
ยี่
กันยายน
ยี่สิบหรือยี่สิบเอ็ดยี่สิบกันยายน
ยี่สิบกันยายนผมจำได้เพราะผมเตรียมตัวไป
และ ยี่สิบใช่ไหมอ่านี่พี่รออยู่
ยี่สิบ
พอพี่จำไม่แม่นว่ายี่สิบหรือยี่สิบสองยี่สิบใช่ไหม
ผมจำแม่นเพราะผมเตรียมตัวไปชุมนุมเต็มที่
ไปด้วยใช่ไหม ยี่สิบกันยายนแล้วทหารออกมารัฐประหารที่สิบเก้ากันยายนโดยอ้างว่าจะเกิดการปะทะของประชาชนใช่ไหมป๋าจอม
ใช่ใช่ใช่
แสดงว่ามันได้เตรียมการพร้อมที่ให้นายกทักษิณเนี่ยไปอยู่ ยู เอ็น แล้วกะว่าจะไฮแจ็คอำนาจกันในวันนั้นไง
อืม
แล้วก็ให้สนธิลิ้มมาประกาศชุมนุมไงสร้างความชอบธรรมไง ถามว่าคนแบบนี้คุณคุณจะต้องไปมีสัมพันธ์ด้วยเรื่องอะไร
อืม
คุณจะไปหาสื่อผู้จัดการนะคุณก็ส่งใครไปก็ได้ฝ่าย ฝ่ายโฆษกฝ่ายอะไรที่ด้านการข่าวด้านการประชาสัมพันธ์ก็ไปมอบดอกไม้ให้กับสื่อ
มันเป็น mission นะครับ
มันไม่ผิดหรอก
mission ของ Squid Game ก็คือคุณต้องไป ทำทำลายภาพพรรคตัวเองซะไม่งั้นพ่อคุณไม่ได้ออก
ไม่รู้จะพูดอะไรพี่พูดไม่ออกนะคะ
อืม
แต่ถามว่าจะให้เรานั่งแล้วก็ไม่แสดงความรู้สึกเลยเป็นไปไม่ได้
ใช่
สิ่งที่คุณทำเนี่ยคุณกำลังออกนอกแนวทางการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยไปเรื่อยๆไม่ใช่เราเนี่ยหันหลังให้คุณคุณเดินออกไปเอง
อืม
แล้วเราจะคอย
อืม
เขาไม่ได้เดินออกเองเขาจำเป็นต้องทำเพื่อให้ตัวประกันปลอดภัย
ดูว่านี่เป็นจุด whatever พี่ พี่คิดว่ามันมีวิธีอีกมากมาย
ไม่อันนี้เป็นวิธีคิดแบบต้องไปกราบใคร
นะคะ
ถึงจะได้ออก
อย่าไปเอาของสมศักดิ์เจียมเข้ามา
เออมันเป็นวิธีคิดแบบนั้นเลยมันเชื่อผมเถอะมันเป็นเรื่องนี้เลย ต้องไปกราบใครถึงจะได้ อภัยโทษ
ก็เป็นเรื่องที่นะไม่รู้จะพูดยังไงพี่ไม่รู้ว่าคำว่ายกเครื่องเพื่อไทยตอนนี้มันหมายความว่าอะไรมันดูเข้าใกล้คล้ายคลึงไปกับ The Grand Compromise ทุกทีแล้วนะประจอมนะ
ยกเครื่องใหม่ออกยกเครื่องเซงกงมาใส่แทน
ยกเครื่องให้ใคร
ให้ในหลวง
ยกเครื่องหรือยกพรรคให้ใครนะหรือแซงพรรคไปแล้วหรือยังไงเอายังไงนะเรารอดูต่อไป
อ่าเขาก็ต้องทำให้มันแนบเนียนว่าเออเขาเขาทิ้งพักแล้วเขาไอ้นี่แล้วยอมทุกอย่างจะให้ไปกราบใครก็ยอม
วันนี้ เออ
เออ
คือพี่โอ้พี่ก็ไม่รู้จะว่ายังไงก็จะรอดูต่อไป
มันมีตัวประกันที่มันมันต้องต้องดูในบริบทว่าอำนาจถือกุญแจคุก มันสั่งอะไรก็ต้องไปตามนั้นคุณจะหืออือในจังหวะที่ตัวประกันอายุเจ็ดสิบหกอยู่ในคุกเนี่ย
อืม
ใครจะกล้าทำ
อืม ก็รับฟังนะคะแต่ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วไอ้แกนคอมไม้มันจะมาถึงตรงนี้ไหมเนี่ย
ก็ถ้าทำตัวดีก็มาถึง
<laughs> เริ่มเริ่มเริ่มจะมาแล้วไงพี่ช่อ
อ๋อ
ถ้าทำตัวดีก็มาถึงทำครบ mission ที่เขาให้ไปทำก็จะมาถึง
อ่า ทำให้กูเห็นหน่อยว่าพวกมึงต้องการสมานฉันท์จริงๆเออ
เออ เออถ้าไม่ทำเดี๋ยวหนึ่งหนึ่งสองที่
เออ
อัยการขยายขยายเวลาให้อัยการไปไปอุทธรณ์เนี่ยก็จะตามมาถ้าทำไม่
คือ คือมิตินี้เราทิ้งไม่ได้นะอาจารย์หวานเออ
ถ้าถ้าไม่เข้าตา
มิตินี้เราทิ้งไม่ได้ เออ ถามว่าโกรธไหมโกรธไอ้เหี้ยมันจะไปทำมันทำทำเหี้ยอะไรฮะแม่งเออ
ก็ไม่ เออคือมันไม่ใช่เรื่องที่คุณมาอธิบายเรื่องว่าเป็นส่งเป็นสื่ออะไรอันนั้นมันเข้าใจได้อยู่แล้วแต่
อืมอืมอืม
มันจะอธิบายตามตรงได้ไหมล่ะว่าไอ้สถิตพงษ์มันสั่งมาให้ไปทำแบบที่ไอ้จตุพรเคยทำอ่ะไป
สนธิลิ้มทองกุลไม่ใช่สื่อ
เออ
สลายสีซะ
เออแล้วก็มาหลอมรวม
เออมาล้อมรวมซะจะได้ไม่มีความขัดแย้งในบ้านเมืองพวกมึงอยู่กันทำยังไงมันขัดแย้งขนาดนี้อ้าว
เพราะมันรู้ไงว่าเชลาลงกรณ์ไม่ชอบสีไม่เอาสีไม่เอากลุ่มไม่เอาเหี้ยอะไรทั้งนั้นเออไปสลายให้หมด
อืมค่ะ ก็เราก็กลับมาที่ประเด็นของเราแหละเนาะพี่ชอบประจอมว่าพรรคการเมืองมันก็เป็นแค่เครื่องมือหนึ่งของของเราประชาชน
อืม
ถ้ามันไม่มีเครื่องมือไหนใช้การได้แล้วเนี่ยนะคะมันก็เหลือที่ว่าเราต้องมีองค์กรของเราเอง
ครับ
เราไปให้เขามาเป็นองค์กรทำเพื่อเราเป้าหมายมันไม่มีทางที่จะเหมือนกันแล้วเราไม่มีทางรู้ว่าเขาเปลี่ยนเป้าหมายไปขนาดไหนแล้วเราก็ไม่รู้
อืม
นะคะเนี่ยแหละค่ะมันก็สะท้อนว่า มาถึงจุดนี้เราจะเฝ้าดูโดยส่วนตัวก็ยังไม่ได้สรุปอะไรหรอกนะที่พูดเนี่ยแต่จะแต่บอกแล้วว่านี่คือมันการส่งสัญญาณโดยส่วนตัวสำหรับพี่นะป๋าจอม
ครับ
ครับ
นี่คือสัญญาณแรง คุณจะไม่คิดเลยเหรอว่าคุณมีโจทย์นี้คุณในหัวพวกคุณน่ะ คุณไม่มีโจทย์นี้กันเลยเหรอ
แกรนคอมโพไมซ์
โจทย์นี้ที่ว่า ก็ว่าสนธิลิ้มทองกุล ไม่มีบทบาทของการทำอยู่ในขบวนการก่อรัฐประหารนะทำรัฐประหารนะคุณไม่มีโจทย์นี้เลยเหรอมันไม่ใช่ครั้งเดียวด้วยนะ
อืม
ครั้งที่สองที่มันมายึดยึดทำเนียบยึดสนามบินน่ะมันเป็นแกนนำเอง
อ่า
ตอนไอ้ปีสี่เก้ามันยังร่วมกันใช่ไหมห้าคนอะไรคือเหมือนกับว่ามี
อืม
เอ็น จี โอ อ่ะ เป็นตัวหลัก
ครับ
ดูภาพเหมือนจะเป็นอย่างนั้นแต่พอมันปีห้าหนึ่งรัฐประหารเงียบนี่คือสนธิเป็นแกนนำเป็นทั้งศาสดาที่เราเรียกกันมาตลอดเนี่ย
อืม เออ
เพราะมันเนี่ยทั้งคลั่งชาติคลั่งศาสนาและคลั่งเจ้าคลั่งทั้งหมดเลย
อืม
คลั่งศาสนาใส่ชุดขาวพรมน้ำมนต์แล้วก็ไปแก้ไอ้มนต์ดำอะไรที่ <laughs> ลานพระรูป คลั่งชาติก็ไปทำจน
โกต้องโกเต็กอะไรก็เอาช่วงนั้น
ปราสาทพระวิหารน่ะ จนปราสาทพระวิหารเราต้องสูญเสียทหารชั้นผู้น้อยในสงครามที่เราแพ้พ่ายพ่ายแพ้อย่างยับเยินในที่สุดเราเสียพื้นที่ปราสาทพระวิหารไปอย่างสิ้นเชิงอ่ะ
อืม
ก็เพราะไอ้ขบวนการคลั่งชาติในวันนั้น เราไม่มีบทเรียนมาจนถึงวันนี้ก็มาคลั่งกันอีกรอบหนึ่ง คลั่งเจ้าไม่ต้องพูดถึงพี่ดาตอร์ปิโดโดนจับเพราะไอ้สนธิลิ้มทองกุลนี่คือประกาศบนเวที
อืม
อืม
ทุกหมดนะคะ แล้วทำไมเราจะต้องไป เราจะต้องไปส่งสัญญาณที่สับสนให้กับพี่น้องประชาชน ถามพรรคเพื่อไทย
อืม
คุณไม่คิดว่ามันมีโจทย์นี้อยู่ในสมองเลยเหรอ หรือว่ายกเครื่องกันแล้วเนี่ยกลายเป็นคุณลบเลือนประวัติศาสตร์กันไปหมด การต่อสู้มันจบแล้วเหรอ
อืม
วันนี้ไม่ต้องต่อสู้อะไรแล้วใช่ไหม
ดอกไม้สักช่อหนึ่งให้คุณพิดาตอร์ปิโดผมก็ยังไม่เคยเห็นเลย
เหนื่อยใจนะคะเหนื่อยค่ะแต่เราก็ไม่หยุดต่อสู้หรอกก็ได้รู้ว่าพวกคุณอยู่ตรงจุดไหน เพราะเราประชาชนเดินต่อไปแน่นอน
อืม
ถูกไหมคะพี่ช่อนะคะ
แน่นอน อืม
นะวันนี้ค่ะก็ สภากาชาดของป๋าจอมนะก็โพสต์ต่อไปป๋าจอมสุดยอดมากนะนี่คุณเป็นสำนักข่าวที่คุณรู้ทุกเรื่องเลยข่าวบันเทิงคุณก็รู้นะ
<laughs>
นับ
ผมก็ไปเรื่อยแหละ
อืม
นับถือจริงๆเลยอ่ะนะคะตอนนี้ก็มาติดตาม Facebook สำนักข่าวป๋าจอมกันนะคะเพราะว่าได้รู้รู้ทุกเรื่องนะใต้ตรง
ผมไม่ค่อยมีเวลาถ้ามีเวลาข้อมูลคงเยอะกว่านี้นี่ทำงานประจำแล้วก็งาน
หนักกว่านี้ครับอืม
โอเคค่ะ
อดิเรก อันนี้นอกเวลา
สู้ๆไปนะให้กำลังใจทุกท่านนะคะไปก่อนแล้วค่ะแค่นี้นะ
ครับขอบคุณ
ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
ครับอาจารย์หวานครับสวัสดี
ค่ะสวัสดี